โธ่ <laughs> วันนี้มีวงมีวายก่อนเน่อ <laughs> ขอบคุณน้องๆ ครับ ตี้เอามาฝากนะครับผม ก๋านจ๋ำเป๋นข้าวเย็นจ๋ำฮ้อนละ จ๋ำเป๋นได้เซาะหากับแกล้มแล้วครับ แลงนี่ ปาดโธ่ กับแกล้มถ้าจะคือพ่อง ได้แล้วครับผม <laughs> กับแกล้มวันนี้ครับ กุ้งแจ้น้ำป๋าครับผม <laughs> กิ๋นต๋ามเศรษฐกิจนะครับ <laughs> เศรษฐกิจตั๋วผมนี่แหละครับผม ปาดโธ่ ตึง 10 ตั๋วก่อนนี่ พอดีมันก๋างเดือนแล้วครับ จะกับมาม่าก็กั๋วเสียเจิงเนาะ <laughs> เอาเลย อย่างน้อยก็ได้ขึ้นจื้อว่ากุ้งแจ้น้ำป๋าครับ <laughs> มาเน่อครับผม กะล็อกกำตั๋วเอาเด้อ จะไปโงดนะ อย่างน้อยถ้าเปิ้นเอิ้นถามว่า หนาน กิ๋นหยังแลงนี่ เฮาก็จะได้ตอบเต็มปากไปเลยว่า กิ๋นหวายกับกุ้งแจ้น้ำป๋าครับ <laughs> เต้าอี้ก่อนเด้อครับ อู้ไปเปิ้นก็จะว่าขี้โม้ขี้ล้มอี้เนาะ ปี้หนานขออนุญาตกิ๋นหวายกับกุ้งแจ้น้ำป๋าก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับ